สิอยู่นำกันมันสิไล่กันนะกาดำมันสิไล่กัน มันมีที่เห็นน่ะมันมีสี่ตัว มันเป็นกาขาวมันก็สิรอดเบิดอยู่ดอก
ครับ อืม
เพราะว่าเราเราบ่รู้ว่าแม่ บ่ทันอยากให้มันไป อืมว่ามันสิเป็นกา กาขาว
จ๋อ
อืม บ่เคยเห็นมาก่อนบ่ครับ
ผู้ใดมาเบิ่งก็ว่าบ่
อืม ที่เจ้าของที่เพิ่นบริจาคให้
ที่ ที่เพิ่นเองกับที่ผมล่ะครับ
อ๋อ
ผมรู้จัก
อืม เออจั่งซี้มันสิสวยกว่า มันสีขาวทั้งสามตัวบ่ครับ
สีขาวสามตัวตัวดำตัวหนึ่ง
อืม อืม
บ่จักผู้เฒ่าบ่จัก <laughs> เด็กน้อยเพิ่นบ่เคยเห็น มันเฮ็ดหังอยู่ข้างวัดอันอาจารย์เพิ่นมารด
ครับ
น้ำต้นไม้เพิ่นเลยเห็นตกลงมาคล้ายๆว่าพอมันเคลียร์ลงมาพอมันบ่เอา
อืม เพราะมันสีขาว
พอสีดำ
พอสีดำแต่ตัวก็สีขาว
ลูกๆสีขาวสามตัว
ครับ ตกลงมาสามตัวบ่ครับ
ตกลงมามือแรกสองมือลุ้นตกมาอีกตัวหนึ่ง
อืม ทั้งหมดทั้งหมดสามตัว
มันมีสี่ตัวแต่ว่าตัว
อีกตัวหนึ่งดำ
ตัวตัวหนึ่งดำ
ดำปกติ
ดำปกติดิพอพอมันเอาอยู่ตัวดำ
อืม แต่ตัวขาวเดี๋ยวบ่เอา
ตัวตัวดำพอมันบ่เอา
ตัวขาว
ตัวตัวขาวพอมันบ่เอา
ก็เลยเคลียร์ลงมา
เขี่ยลงมาอาจารย์เพิ่นเลยเอาไปปล่อย
อืม อ๋อครับ
ไปปล่อยบาดมันถามหมู่เพิ่นหมู่เพิ่นก็ว่าแต่น้อยก็เป็นสีขาว
อืม
บัดเบิ่งไปเบิ่งมามันมันบ่แม่นกามันต้องดำมาแต่น้อย
ครับ
ก็เลยเอามาเลี้ยงไว้เบิ่ง
อืม อีกสองตัวตายแม่นบ่
สองตัวตาย
เหลือตัวตัวเนี้ยก็เลยมาเลี้ยงไว้
เลี้ยงไว้คนเบิ่งคนบ่เคยเห็นเพิ่นว่า
มีคนมาเบิ่งเรื่อยบ่ครับ
มากูมื้อ
อืม เพราะบ่เคยเห็น
<laughs> บ่บ่เคยเห็นกาขาว
อ๋อ